จัดอันดับ ห้า สถานที่สุดปังสำหรับการมูขอลูก ใครอยากมีลูก ใครมีลูกยาก ใครอยากรู้เคล็ดลับว่าทำยังไงถึงจะได้น้องแฝดไปมูที่ไหน ฟังกันให้จนจบคลิปนะคะ ท้ายคลิปเดี๋ยวหมอจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าหมอไปขอน้องแฝดที่ไหนมานะคะ อันดับแรกก็คือวัดไร่ขิงค่ะ อยู่ในจังหวัดนครปฐมนะคะ ซึ่งก็ขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งก็มีหลายๆคนเนี่ยสำเร็จด้วยการขอลูกที่นี่เหมือนกันค่ะ อันดับสองนะคะก็คือวัดเล่งเน่ยยี่ค่ะ ก็เป็นวัดสำหรับคนไทยเชื้อสายจีนนะคะสำหรับใครที่เป็นสายมูก็คงจะรู้จักกันดี เพราะที่นี่ก็รวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะคะ ที่เราจะไปขอพรได้และหนึ่งในนั้นค่ะ ก็จะมีกลุ่มของอาพัวนะคะ คนไทยเรียกว่าแม่ซื้อค่ะ สามค่ะศาลเจ้าพ่อเสือค่ะที่เสาชิงช้า ที่นี่ก็ถึงขั้นมีวันที่เป็นวันไหว้ขอพรขอลูกโดยเฉพาะนะคะ อันดับสี่ค่ะวัดโพ นอกจากความศักดิ์สิทธิ์นะคะของพระนอนแล้วก็ยังมีเรื่องของพระยืนนะคะ ซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆในด้านของการขอลูกค่ะและอันดับห้าค่ะ วัดหลวงพ่อโสธรนะคะ หมอขอเฉลยเลยว่าหมอสำเร็จที่นี่นะคะ เพราะว่าวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยอยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ แล้วก็หมอไปพัทยาค่อนข้างบ่อยค่ะ หมอมีความศรัทธาค่ะในวัดของหลวงพ่อโสธรเนี่ยอยู่เดิมอยู่แล้วนะคะเอ่อบางคนก็บอกว่าวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยไม่เหมาะกับการขอเด็กนะคะ แต่ว่าหลายๆความคิดเห็นก็ยังบอกว่าค่อนข้างที่จะไปได้จากการขอลูกที่นี่ หมอก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นหมอขอที่นี่ละกันนะคะ ก็ไปจุดธูปไหว้นะคะ ก่อนวันใส่ตัวอ่อนแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ ขอให้น้องๆเกิดมาสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ไม่ดื้อไม่ซนค่ะ ก็สำเร็จนะคะสำหรับใครนะคะที่เคยมีประสบการณ์การไปขอลูกที่ไหนนะคะ สามารถแชร์นะคะ ให้หมอฟังได้หมออยากรู้เนาะแล้วก็จะได้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลค่ะ เพราะหมอก็รู้สึกว่าใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะ ความศรัทธาหรือสายมูเนี่ยหมอมองว่ามันเป็นความสบายใจเรื่องนึงเหมือนกันเนาะ